จะเลยครับสำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้วไม่ต้องรังเลใจนะครับ ซื้อบัตรแล้วเก้าอี้ตนหนึ่งตัวต่อหนึ่งท่านนะครับเข้าสู่ภายในเลือกนั่งได้ตามสบายเลยนะครับ
สัญญาการแสดงของทีมงานม้าทองคำ เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ถ้าศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
เอ๊ะ พระเอกม้าทองคำไอ้หนุ่มจากทุ่งมะขามโด่งจำนำพระนเรศวร ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานปีพาทสมานบุญจันทร์จากเรื่องเล่าเช้านี้ระบบเสียงเด็กราบไร้แอนซาวครับมนรักการไฟฟ้าบัญชาปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เอสลามาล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 า ลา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 
เอ๊ะ เสียงลิเก ฮา
เอ๊ะค่ะ
ป้าจ๋ายายจ๋า ชวนชม จากดวงใจพวกผมเชิญอาภิรมชมกันเถิดนา
เสียงดีมีทีเด็ด
เอ๊ะค่ะ
เอ๊ะ
ศรรามน้ำเพชรเข้ามา กราบเรียนเชิญอย่าช้ามาสิมารวมวงชมกัน
ชมฉากไฟแสงสี เวทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดี พอดี
เสียงดังมา เฮ
เอ๊ะค่ะ
ลิเก จากวีซีดี
จำกัดครับ
หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศรรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า เอ๊ะ จ้าเฮ้ย
ชมฉากไฟแสงสี
โอ้โหอลังการมากครับพี่น้อง
เว ทีก็มีครบครัน รับประกันผลงานราคานั้นพอดีพอดี
เสียงดังมาเฮ
เอ๊ะค่ะฮัทค่ะฮัทค่ะ
ลิเกจากวีซีดี หากถูกใจงานนี้ งานหน้ามีก็เชิญหา มา หากถูกใจงานนี้งานหน้ามีก็เชิญหามา เอ๊ะหมอทองคำทำการแสดงแล้วจ้า
เฮ้ย
เฮ้ ฮัทเชย เฮ้ยฮัทเชย เชื่อ
กราบขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงนะครับ และก็ยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้อง ที่มาเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราในคืน